นี้เปิดงานแผลรถตู้
เปิดงานเนาะ
ก็คือใช่
เปิดงี้
อันนี้คือเนี่ยสีโป๊ครับ สีโป๊โอ้โหหนาหนามากเลย
เขาโปรมาแล้ว เออเออ
ใช่ก็คือเราก็จะเก็บกันสนิมไป
อ่า
ซ่อมแผล
อันนี้คือ
ตรงนี้ก็โป๊เขาก็โป๊มาครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ก็เนี่ย เราก็ต้องแคะออกเพื่อเคลียร์สนิม เพื่อทำการยึดเกาะเหล็กใหม่ ให้มันให้สีโป๊จับเหล็กให้ได้ นะครับ
อืม
ประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวพี่คอยเอง
ต้องเคลียร์ออก
อ๋อดินจะต้องนู่นด้วยแล้วก็เจียออกด้วย
ก็เก็บคือเราเปิดแผลไว้ให้หมดเลย แล้วก็ทำการโป๊ทีเดียว
โอเค
มันจะเป็นนั่นอ่ะ เราก็ต้องปาดจนให้มันตรงที่มันจับอยู่อ่ะ นี่ขัดแล้ว
ขัดแล้ว
ใช่ครับ ก็คืออันนี้ซ่อมเป็นบางจุดนะไม่ได้ลอกออกหมด
อ่า
ใช่ก็ขัดสนิมเคลียร์สนิมครับ แล้วก็เดี๋ยวพ่นจับเหล็ก แล้วก็โป๊ได้เลย
อืม อืม
เบอร์150ใช้แล้วครับ แล้วแต่บางคนก็กด400เลยไง
อ๋อ อืม อ่าฮะ
ใช่เราต้องเนี่ยพี่มันจะมีสนิมอยู่อ่ะ
สนิมเล็กๆดำ
ตัวเนี้ยใช่ถ้าเกิดเอาไว้ในภายภาคหน้ามันก็จะพองขึ้นมาเรื่อยๆใช่มันก็จะดันสีโป๊มาอีก
ๆอ๋อ ต้องเคลียร์พื้นผิวให้แบบ
ให้ได้เยอะให้ดีที่สุดนะครับ
ให้มันเป็นเหล็กอย่างเดียว
ใช่ก็คือ ให้ปราศจากสนิม ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นหน่อย โป๊พลาสติกครับ
สีออกงี้
ใช่สีโป๊พลาสติกยี่ห้อ ATM ที่เขาใช้กันทั่วไปตามตลาด
อ่า กระปุกหนึ่งแพงไหม
อันนี้100กว่าบาทครับ
เฮ้ย
100กว่าบาทเป็นกระปุกกี่มิลเนี่ย
เหรอ ขับไปซื้อได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเผื่อไม่พอ
ประมาณ1กิโลกรัม hardener
เพื่อ
ก็ตามภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอันนี้คือเรซิน
อ่า
เนื้อเรซิน hardener คือตัวเร่งความร้อน
อ่าโอเค
ใช่ก็คือ มีเรซินกับเนื้อเรซินกับ เนื้อ hardener ถ้าเราใส่เยอะก็แข็งเร็ว
อ่า
เยอะเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็แข็งช้า
ต้องเฉพาะช่างรู้งาน
ก็แล้วแต่ความถนัดครับอันนี้ เขาให้มาเหลือเฟืออยู่แล้ว นี่ขาด บางทีเราก็ถ้าเราโป๊ได้เรียบมากเท่าไหร่ ก็ได้ขัดน้อย ลงเท่านั้น
อ่า
อยู่ที่การโป๊ด้วย ผมก็โป๊ได้ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าคนเซียนๆนี่ไม่มีรอยเลย
กรีดปุ๊บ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 
ช่างที่อู่อ่ะจะนั่นมาก
อันนั้นก็โป๊เป็นอาชีพ
เขาจะโป๊อย่างเดียวเลย เขาไม่ทำอย่างอื่น เขาไม่เคาะไม่ปะทั้งนั้นอ่ะ เขามีหน้าที่โป๊อย่างเดียว
อ๋อคือเขาแยกช่างเลย
ใช่ ไอ้ช่างเคาะก็คือเคาะอย่างเดียว อันนี้คือใช้ความถนัดล้วนๆเลย
อ่า
ความถนัดเฉพาะคนอ่ะ
โป๊เสร็จแล้วนะเหลือรอขัดให้ผิวเนียน นี่ก็เก็บภาพไว้ก่อน นี่ปึ๊บถ่ายไว้ก่อนนะครับอันนี้
แผล
แผลใหญ่ด้วยอันนี้ ก่อนที่จะขัดเดี๋ยวมาดูว่าขัดยังไงนะครับ นี่สภาพก็คือก่อนขัดผิวจะขรุขระนะฮะ ยังไม่เนียนละเอียด เดี๋ยวหลังขัดมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นเช่นใด นี่เราก็เตรียมงานกระดาษทรายนะฮะ
ใช่กระดาษทราย
เป็นไง
POA
นี่คือกระดาษทรายน้ำ
ใช่กระดาษทรายขัดน้ำครับขัดน้ำผมใช่
อ๋อกระดาษทรายขัดน้ำ
ขัดนะครับ
นี่สีโป๊เพิ่งซื้อมาใหม่170 บาทใช่ไหม
170 บาท
มาคู่กัน ตัวทำให้ร้อนเร็ว
ขัดดินเนอร์
ทำให้แห้งเร็ว อ๋อหนีบงี้อ่ะ
ใช่
มา
อันนี้ลองใช้ดู
เพิ่งเคยใช้ครั้งแรก เพิ่งลองใช้
ใช่เพิ่งลองใช้ปกติก็ใช้กับไอ
ไม้
รองเท้าบ้างไม้บ้างไงพอดีไปเจอมา
จัดเลย
ที่นี่ก็โฮม โอเค เราก็ลงน้ำ
อันนี้คือ
แฟบนิดนึงเงี้ยครับให้มันลื่นๆหน่อย ใช่อันนี้คือขัด บางคนก็ขัดแห้งนะครับแล้วแต่ผม ชอบขัดน้ำ
ขัดน้ำงานจะดีกว่าป่ะ
ขัดน้ำมันก็เร็วดี <laughs> มันไม่อุดกระดาษทรายดีครับ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ขัดอันนี้มันเป็นโค้งแล้วก็
ต้องมีองศาในการขัดด้วย
พยายามทะแยง ใช่ครับก็ ขัดเฉียง ลองดูเรามีหน้าแปลนอยู่ อันนี้เบอร์108 ก็
เบอร์ 180ผ่านไป1เบอร์นะ เหลืออีก2เบอร์ต่อไปเบอร์เลยนะ
ต่อไปเบอร์400
400แล้วตามด้วยเบอร์1,000เนี่ยคือการโป๊นะครับ
บางคนก็
เนี่ยงานเนียนเลยเนี่ยรูปมาคือ ไม่มีแบบเป็นคลื่น คือมันเนียนไปกับตัวรถเลยนะ แต่ต้องไล่ให้มันลื่นกว่านี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูทีละเบอร์นะฮะ อันนี้งานเบอร์400โอ้ย ความสากหายไปเลยอ่ะ เกือบจะเป็นเนื้อเดียวกับรถแล้วนั้นเนี่ยไอความลื่นอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเบอร์1,000น่าจะลื่นนี้เลยดิ
เบอร์พันแล้วก็ลงรองพื้นครับ ถ้าตรงไหนเป็นตามมดแล้วก็โปรแดงเก็บไปได้
มันแทบไม่มีตามหมดเลยเนี่ยมันแบบ
ถ้าโปรดีมันก็จะไม่ค่อยมีครับ
โอ้โห นี่คือเบอร์1,000หลังจะลงแล้วนะ ลื่นปื๊ดเลยอ่ะไม่มีรอยสาก งาน เนี้ยบ จบเลยนี่จบจริงอันนี้นะ เห็นไหม
ซ่อมเป็นจุดซ่อมเป็นจุด
ขาวเนียนเลย นี่เราเก็บงานเป็นจุดๆก่อนนะอันนั้นก็จะทำ step เดียวกันแหละ พอเสร็จแล้วก็เป็นแนวนี้เลยนี่พ่นเสร็จแล้วขัดเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์ยังไม่ได้ลง clear
ยังไม่ลงแลกเกอร์กับลง clear
clear
clear มันจะเป็นไง
clear ก็คือแลกเกอร์แหละ
อ๋อมันจะดู
เขาเรียก clear
เงาขึ้นเนียนขึ้น
ก็คือเงาฉ่ำอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบ
อ๋อ
แค่สีธรรมดาเฉย
อันนั้นเอาไว้เป็นชุดใหญ่ทั้งคันไง
เราแค่เก็บกันสนิมครับ กันสนิมไม่ให้มันผุลาม
เหลืออีก3จุด แต่จุดเล็กนะอันนี้มันจุดใหญ่สุด โอเคก็มานี้ครับสำหรับการโป๊สีนะ จบแล้วจบแล้ว
พอได้พี่